สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ pWutGamer นะครับ วันนี้เราจะมาดูข่าวใหม่ที่หลุดออกมาจากเกม Genshin Impact นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับแพทช์ หนึ่งจุดหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูซิว่าจะมีอะไรกันบ้าง ช่วงนี้ข้อมูลก็ทยอยไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ เลยทำวิดีโอเกี่ยวกับ patch นี้อาจจะค่อนข้างบ่อยหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออนุญาตอ่านตรงจาก Google Translator เลยนะครับ พอดีผมอ่านภาษาจีนไม่ออกนะ อ่า แปลผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค เสาที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งมีลักษณะคล้ายโครงสร้าง teleport คุณสามารถวางสิ่งนี้ได้ทุกที่ในโลก เปิดด้วยการสร้างจุดอ้างอิงแบบพกพาและสามารถ teleport ได้ตราบที่ยังอยู่ที่นั่น นี่ก็จะเป็นไอเทมใหม่ใน แพทช์ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เป็น Pocket Waypoint ซึ่งจะเป็น Waypoint แบบว่าเราสามารถพกพาไปไหนได้ ก็จะค่อนข้าง useful เลยทีเดียวสำหรับเวลาเราไปทำ quest แล้วไปสมมุติไปเจอไอเทมที่เราอยากจะวิ่งไปเก็บอย่างเงี้ย แต่มันอาจจะอยู่ไกลหน่อย เราก็วางไอ้ teleport นี้เอาไว้ แล้วก็ไปเก็บไอเทมนั้น พอเก็บได้แล้วเราก็วาร์ปกลับมาตรงนี้แล้วไปทำ quest ต่อ ไอเทมต่อไปจะเป็นไอเทมใหม่นะครับใน แพทช์ หนึ่งจุดหนึ่ง ชื่อ Wind Spirit Catcher ไอเทมใหม่นี้ก็จะสามารถทำให้เราจับพวก Wind Spirit ได้นะครับ Wind Spirit ตาม map ที่เราวิ่งไปเก็บได้สามอันแล้วมันจะทำให้มีลมหมุนขึ้นมา ให้เราสามารถบินขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ คราวนี้เราก็จะสามารถเก็บเอาไว้ในขวดแล้วเราก็จะใช้ตอนไหนก็ได้ คงไม่ต้องง้อเวนตี้ห้าดาวอีกต่อไปแล้วนะครับ Portable Nutrition Bag นะครับ จะเป็นอีกหนึ่งไอเทมใหม่ใน แพทช์ หนึ่งจุดหนึ่ง กระเป๋าพิเศษที่ออกแบบโดยนักเล่นแร่แปรธาตุบางคน กระเป๋าแบบพกพาจะเตรียมอาหารเข้าด้วยกัน และสามารถรับประทานได้อย่างรวดเร็ว เมื่อคลิกที่ช่องว่างคุณสามารถเพิ่มอาหารสองอย่างที่จะรับประทานได้ทุกเมื่อ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามัน work ยังไง เขาบอกมันมีสองช่องที่คลิกและ add อาหารได้ อาจจะเป็นกระเป๋าที่สามารถใส่เมนูสองอย่างได้ แล้วถ้าเกิดเรามี ingredient มันก็จะ cook ให้เราโดยอัตโนมัติ ผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ไม่ชัวร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียก็คอมเมนต์ได้นะครับ Concentrated Resin ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเทมใหม่นะครับใน แพทช์ หนึ่งจุดหนึ่ง Concentrated Resin นี่จะเป็นไอเทมที่เราสามารถสร้างขึ้นได้เองนะครับ โดยเอา Resin ของเราเนี่ย แปดสิบ Resin แล้วก็บวกกับไอเทมอีกไอเทมหนึ่ง ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นไอเทมอะไรนะครับ ยังไม่มีข้อมูลแต่เอา สอง อันนี้มารวมกัน เราก็จะได้เป็น Concentrated Resin สอง อัน ซึ่งอันหนึ่งก็จะเป็น สี่สิบ Resin สอง อันก็ แปดสิบ นะครับ ไอเทมนี้ก็สำหรับผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมนะครับ ก็ถ้าไม่อยากให้ Resin มันเต็ม ก็เอา Resin มาบวกกับไอเทมอันใหม่เนี่ย แล้วก็มันก็จะเป็น Concentrated Resin แล้วเราก็สามารถใช้ Concentrated Resin ตอนที่เรามีเวลาว่างๆ ตุนเอาไว้ก็ได้ โอเคนะครับ เรามาคุยเรื่องอีเวนต์ใหม่ๆกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเดี๋ยวมันจะมีสปอยเลอร์หน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากโดน spoil ก็หยุดวิดีโอตรงนี้เลยนะครับ เตือนแล้วนะครับ อย่ามาโกรธนะ โทษกันไม่ได้นะ เตือนแล้วนะ โอเค มาดูอีเวนต์กัน อีเวนต์นี่ไม่แน่ใจนะครับว่าอันไหนมันจะอยู่ใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง จะอยู่ใน patch จุดหนึ่งทั้งหมด หรือว่าจะเป็นแค่บางอัน หรืออาจจะไม่มีสักอันในนี้ก็ได้ที่อยู่ใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แต่ยังไงก็ตามเรามาดูซิว่ามีอะไรกันมั่ง เข้าร่วมในการท้าทายและรวบรวมตราสัญลักษณ์ให้ได้มากที่สุดเพื่อรับคะแนนที่สูงขึ้น รับเหรียญรางวัลและรับรางวัลมากมายเอ่อมีเพื่อนๆคนไหนชอบบินบ้างไหมครับเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย แต่ก็นะทำเอา reward มีอีเวนต์มาให้ทำยังดีกว่าไม่มีเลย no complaint นะครับ อีเวนต์ต่อไป Golden House Event นะครับ จะเป็นอีเวนต์ที่มีบอสเลเวลหกสิบ ออกมาให้สู้ ซึ่งตรงนี้เขาเขียนว่าเป็น Child นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะจริงหรือเปล่าว่าเป็น Child จริงหรือเปล่า นี่จะเป็นตอนที่บอสแปลงร่างนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ เหมือน Child หรือเปล่าเนี่ย ผมคิดว่าไม่รู้สิ <laughs> อาจจะใช่ก็ได้ ส่วน Event Reward นี่ก็ต้องเอามาแลกนะครับ รู้สึกว่าจะได้เป็นพวกเพชรสีฟ้าเนี่ย จากอีเวนต์แล้วก็เอามาแลกมาเป็นของในเกม ยังมันยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ถ้าคุณสามารถทำอีเวนต์นี้ได้เสร็จเรียบร้อย คุณจะได้รับ free character Oh my god นี่จะเป็นอีเวนต์ที่เราจะได้ Flins ฟรีนะครับ Flins ใช่ไหมชื่อ Flins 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 French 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 นั่นแหละ ตัวม่วงๆเนี่ยแหละ Objective ก็จะมีอยู่ สาม อันด้วยกันนะครับ อันแรกนี่เขียนว่าให้ complete event quest นะครับ แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่ามีอะไรมั่ง อันที่สองกับที่สามนี่เหมือนกันนะครับ ให้เก็บก้อนหินอะไรสักอย่างในอีเวนต์เนี่ย โอ้เยี่ยมเลยพอดีผมยังไม่มีเลยตัวนี้อ๋อมาให้ได้ฟรีนี่ก็สบายเลย โอเคนะครับเพื่อนๆอัปเดตก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆแล้วผมจะอัพวิดีโอออกมาอีก ก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย have fun everybody จุ๊บจุ๊บ.